ต้องบอกเลยว่ามีพิธีลงนามนะฮะบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการครับระหว่างโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอนซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมเนี่ยเป็นโรงเรียนดังนะฮะที่สอนภาษากับวิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยาครับก็มีคุณอาทิตย์ชูกิติกุลนะครับผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยาลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับร่วมกับนายเริงชัยศรีอุทัยนะครับซึ่งเป็นผู้รับใบอนุญาตนะของโรงเรียนสอนภาษา เกาหลีนะแดวอนแล้วก็มีนายแทวอนแบประธานบริษัทนะที่ บี ที ดับเบิลยู นะครับคอร์ปอเรชั่นคณะกรรมการและตัวแทนวิทยาลัยนะครับร่วมกันเป็นสักขีพยานคุณผู้ชม ท่านอาทิตย์เนี่ยก็บอกว่าการลงนามความร่วมมือครั้งนี้นะก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ฮะกับการเรียนอย่างมากครับโดยทางโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอนเนี่ยก็จะส่งอาจารย์นะมาสอนให้กับนักศึกษาที่มีความสนใจครับและก็เลือกที่จะเรียนซึ่งอยู่ระหว่างการจัดตารางเรียนนะในภาคเรียนที่จะเปิดใหม่นี้โดยทางวิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยาครับได้เปิดหลักสูตรปวชและปวส ประเภทวิชาอุตสาหกรรมวิชา สาขาวิชานะครับช่างยนต์ช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์และช่างกลโรงงานมีการลงนามความร่วมมือกับสถานประกอบการหลายแห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรองรับนักศึกษาที่จบการศึกษาหรือฝึกงานนะครับซึ่งจากการติดตามสถานการณ์ความต้องการของตลาดแรงงานในประเทศเกาหลีเนี่ยก็มีความต้องการแรงงานจากประเทศรวมทั้งไทยด้วยนะครับจึงเห็นว่าหากนักศึกษาเนี่ยได้มีการฝึกภาษาก็สามารถที่จะนำไปประกอบการสอบหรือว่าการเดินทางไปทำอย่างต่างประเทศได้นะครับไปฟังเสียงคุณอาทิตย์ครับ
ครับในการที่เรามีความร่วมมือกับโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอนเนี่ย เรามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยทางโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอนเนี่ยจะมาสอนให้กับนักศึกษาของเราที่มีความสนใจจะเรียนภาษาเกาหลีและมีจุดประสงค์จะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ ก็จะจำนวนประมาณเท่าไหร่เรายังไม่ทราบแต่ทางโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอนเนี่ยจะมาสอนให้เราส่งครูมาสอนให้กับนักศึกษาเราซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานต่อไปในอนาคตปีสองปีเมื่อเด็กเรียนจบอยากไปทำงานประเทศเกาหลีก็มีโครงการของโรงเรียนที่ว่าไม่ต้องเสียอะไรเลยเข้าค่ายห้าสิบวัน ค่าใช้จ่าย ไม่ต้องออก จนกว่าจะไปทำงานที่เกาหลีค่อยผ่อนส่งอันนี้เป็นโครงการที่อยากจะบอกไว้คร่าวๆใครสนใจนะครับคนนอกจะสนใจนักศึกษาข้างนอกก็สนใจก็มาติดต่อที่วิทยาลัยเราได้โดยตรงนะครับเพราะว่า เอ่อเราจะเป็นศูนย์ของ โรงเรียนสอนภาษาแดวอนที่มีโครงการนำคนไทยไปทำงานที่ต่างประเทศ โดยการที่ถ้าพูดง่ายๆก็คือทางโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอนเนี่ยจะเป็นเทรนเนอร์ ภาษาเกาหลีเพื่อไปสอบ เพราะในการสอบของข้อตกลงของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเกาหลีนะครับ อันนี้เป็นเป็นถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็คือต้องใช้ภาษาเกาหลีเป็นการสอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้โรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอนเนี่ยโดยคุณเริงชัยเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการส่งคนไปทำงานต่างประเทศ ในการเรียนรู้ภาษาเกาหลี ซึ่งผมได้คุยกันเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะทำ ข้อตกลงที่จะ เป็นสัญญากันเนี้ยนะครับไปดูโรงเรียนมาแล้วถูกต้องตามกฎหมายไทยครับ แล้วทุกอย่างที่ทำถูกต้องหมด ผมถึงได้ร่วมมือกับทางทางโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอน แล้วทางโรงเรียนภาษาเกาหลีแดวอนก็ได้มาดูวิทยาลัยของเราว่าเออมีความเหมาะสมไหมมีความตั้งใจที่จะร่วมมือร่วมใจที่จะพัฒนาเรื่องของภาษาเกาหลี และการส่งคนไป ทำงานประเทศเกาหลีหรือไม่ นะครับ ก็เลยมีวันนี้เกิดขึ้นมานะครับ ก็ต้องฝากทุกคนผู้ปกครองหรือว่านักศึกษาที่อยู่ภายนอกในจังหวัดอื่น ๆ หรือที่ไม่ใช่วิทยาลัยของเรานะครับ สามารถติดต่อประสานงาน อยากเรียนภาษาเกาหลี ฟรีก็ได้ครับ หรือจะเสียตังค์ก็ได้ครับนะทางโรงเรียนภาษาเกาหลีแดวอนพร้อมเสมอ และเราก็ให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ในการที่จะหานักศึกษาส่งไปให้เขาพัฒนาต่อไป อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนไทยมากครับ ตอนนี้ทางวิทยาลัยของเราเทคโนโลยีวิทยากำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาที่จบม สาม นะครับ หรือเทียบเท่า ม หก นะครับ หรือเทียบเท่าเข้าเรียนต่อในระดับปวช นะครับ และปวส นะครับ ตอนนี้เป็นโครงการที่วิทยาลัยเราเปิดรับ และที่เราร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสารศาสตร์ หรือสถาบันสารศาสตร์นั้นเราเปิดจปครับ วิศวกรรมกรรมความปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เรารับเปิดสามสิบคน ตอนนี้รับสมัครมาได้ยี่สิบสามคนเหลือเจ็ดคนครับ ใครสนใจจะเรียนแบบ ออนออนไลน์ onsite ครับ อันนี้ไฮบริดก็มาเรียนได้นะครับ ที่โรงเรียนของเราจะเรียนเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ แล้วก็เรียนออนไลน์เอานะครับ สนใจก็เชิญนะครับ แล้วก็มีโครงการใหม่โรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอน ก็ลองมาติดต่อดูนะครับ ที่วิทยาลัยยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับคุณผู้ชมครับแหม เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยานี่เป็นวิทยาลัยที่เขาเรียกว่าเรียนช่างต้องมาเรียนที่นี่ขณะเดียวกันครับ คุณเรืองชัยศรีอุทัยนะฮะผู้บริหารโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแดวอนเนี่ยก็บอกว่า ทางประเทศเกาหลีเนี่ยต้องการแรงงานนะจากสิบหกประเทศเลยนะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีแรงงานจากไทยด้วยนะครับแต่ละปีมีการ แรงงานไทยเนี่ยเดินทางไปจำนวนมากทางโรงเรียนเนี่ยมีโครงการนะสนับสนุนการไปทำงานในต่างประเทศโดยเฉพาะเกาหลีอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแม้ว่าไม่มีทุนเนี่ยก็จะมีโครงการต่างๆนะที่สามารถผ่อนชำระอย่างได้เลยนะฮะ ซึ่งหากมีนักศึกษาที่สนใจมาเรียนภาษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยาก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะฮะพัฒนาความรู้ทั้งอาจารย์และก็นักเรียนสามารถถ่ายทอดนะนำไปทดสอบความสามารถทางด้านเกาหลีใต้ไอ้เกาหลีนะขออภัยหรือว่า อี พี เอส นะโทปิกได้นะซึ่งเป็นบุคลากรที่จะมีคุณภาพไปฟังเสียงครับ
ครับในความร่วมมือตรงนี้ก็ สิ่งที่นอกเหนือจาก ภาษาทางต่างประเทศแล้วโดยเฉพาะภาษาเกาหลีนะครับที่ทางวิทยาลัย และนักศึกษาที่ ศึกษาปัจจุบันนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของภาษาเกาหลีนะครับซึ่งนักศึกษาที่ ได้มาเรียนที่นี่นะครับก็ได้จะมีโอกาสในการที่จะเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะภาษาเกาหลีนะครับเพื่อเป็นการเสริมเสริมเสริมสร้างศักยภาพให้กับนักศึกษาที่จะ เติบโตในอนาคตนะครับแล้วก็ รวมถึงถ้าสมมุติว่าสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยนะฮะ ยังสามารถต่อยอดในเรื่องของภาษาไปสอบไปทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเกาหลีนะครับซึ่ง เป็นโครงการที่มีประโยชน์ให้กับทั้งบุคลากรที่นี่แล้วก็ นักศึกษานะครับเพื่อ ในอนาคตถ้าสมมุติว่าจบไปแล้วมีงานทำที่ต่างประเทศก็ มีโอกาสต่อยอดในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับแล้วก็รายได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ครับครับในขณะนี้ตลาดแรงงานโดยเฉพาะชาวเกาหลีนะครับได้มีการนำเข้าแรงงานต่างชาตินะครับรวมถึงประเทศไทยแล้วนะมีมีทั้งหมด สิบหก ประเทศนะครับซึ่งโครงการนี้มีทั้งหมดมา ยี่สิบสอง ปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะฮะโรงเรียนสอนภาษาแดวอนปทุมธานีก็ เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมให้แรงงานไทยไปทำงานอย่างถูกกฎหมายนะฮะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือตรงนี้ก็อาจจะสร้างประโยชน์ให้กับนักศึกษานักศึกษานะครับรวมถึง ผู้ที่อยู่ที่อยุธยานะครับและ จังหวัดที่ใกล้เคียงได้ไปทำงานอย่างถูกกฎหมายแล้วก็มี อาชีพที่มั่นคงในอนาคตนะสำหรับความต้องการในทำงานต่างประเทศนะครับก็ปีนึงประมาณ ห้าถึงหกพัน คนที่ รัฐบาล ของเกาหลีเองได้นำเข้าแรงงานไทยเข้าไปนะครับ